สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเรียนนะคะในหน้า สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า แล้วก็ สามสิบแปด นะคะ วันนี้จะมาแก้นะคะโจทย์ปัญหานะคะที่ต้องใช้สมการเข้ามาช่วยนะคะ เอามาดูตัวอย่างของเรานะคะ ที่ดินแปลงหนึ่งมีด้านยาวยาวกว่า สอง เท่าของด้านกว้างอยู่ สาม เมตร อันนี้คือตรงนี้นะคะ ด้านยาวยาวกว่า สอง เท่าของด้านกว้างอยู่ สาม เมตร ถ้าที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ เก้าสิบ ตารางเมตร จงหาว่าที่ดินแปลงนี้กว้างและยาวกี่เมตร ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนสมการนะคะ ออกมาแสดงถึงความสัมพันธ์ของสิ่งที่โจทย์ให้นะคะ เรามาดูก่อน พื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนี่ยเขาบอกว่ามีด้านยาวกับด้านกว้างนะคะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่าด้านยาวเนี่ยจะยาวกว่า สองเท่าของด้านกว้างอยู่ สาม เมตร อ่ะ สมมติครูให้ ครูให้ด้านกว้างเนี่ยเป็น x ด้านยาวเนี่ยจะยาวกว่าด้านกว้าง สองเท่าของด้านกว้างอยู่ สาม เมตรนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้คือด้านยาวนะคะ จากความสัมพันธ์ตรงนี้คือยาวเนี่ยจะยาวกว่า สอง เท่าของด้านกว้างอยู่ สาม เมตรนะคะ สอง เท่าของด้านกว้างนะคะ ยาวกว่าก็ต้อง อ่ะ ตรงนี้นะคะ ยาวกว่า สาม ทีนี้เราอยากได้ด้านยาวเฉยๆ เราก็กำจัดลบ สอง เอ็กซ์ ออกไปก็จะเป็นเอาบวกเข้าทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ สาม ก็บวกอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นด้านยาวของเราจะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม นั่นเอง แล้วที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ เก้าสิบ ตารางเมตรนะคะ เราก็จะเอาด้านกว้างคูณกับด้านยาว กว้างคูณยาวก็คือ x คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า อ่ะ ความกว้างเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คูณแจกแจงเข้าไปก่อนนะคะ ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ เก้าสิบ นะคะ อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะกำจัดอีกฝั่งให้เป็นศูนย์ก็จะได้ลบเก้าสิบ เท่ากับศูนย์นะคะ ทีนี้เราก็จะมาแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบของตัวนี้เราก็ลองก่อน ตัวหน้าเนี่ยได้แค่สองกับหนึ่ง ตัวข้างหลังเนี่ย เก้าสิบ เก้าสิบ มาจาก อ่ะ เก้าคูณสิบ สามคูณสามสิบ ก็จะมี สิบห้า นะคะ คูณอยู่กับ หก นะคะ อ่า ทีนี้ต่อไปเราก็จะมาจับคู่นะคะว่าอะไรคู่กันแล้วทำให้มีผลต่างเท่ากับ สาม นะคะ หก คู่ สอง สิบห้า คู่ หนึ่ง ก็จะเป็น สิบห้า กับ สิบสอง โอเค ก็จะใช้คู่นี้นะคะ เราก็จะมาแยกตัวประกอบได้เป็น สอง x คูณกับ x นะคะ สองคู่หกนะคะ ไกลคูณไกล หก ต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ สิบห้า ต้องอยู่ตรงนี้ พจน์กลางเป็นบวก ดังนั้นตัวที่บวกต้องมากกว่านะคะ อ่า เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ หก นะคะ กับลบสิบห้าส่วนสอง แต่ว่าเราไม่ความยาวเนี่ยถือว่าใช้ติดลบไม่ได้ ดังนั้น เราก็จะตอบ หก นะคะ ได้แล้วว่า x ของเราเท่ากับ หก ดังนั้นความยาวของเราก็แทน x เท่ากับ หก ลงไปนะคะ ก็จะเป็น สอง หก สิบสอง บวกกันก็เท่ากับ สิบห้า จะได้ความกว้างเท่ากับ หก แล้วก็ความยาวเท่ากับ สิบห้า นะคะ แบบนี้ เขียนความสัมพันธ์ออกมาให้ได้ก่อน แล้วค่อยหาคำตอบนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ ในหน้า สามสิบแปด ข้อ สิบ ต้องการล้อมรั้วรอบที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่า สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่ หกสิบห้า ตารางวา โดยด้านยาวของที่ดินยาวกว่า สอง เท่าของด้านกว้างอยู่ สาม วา จะใช้รั้วที่มีความยาวกี่วานะคะ อันนี้เขาบอกว่าจะต้องใช้รั้วที่มีความยาวกี่วา หมายถึงความยาวรอบรูปนั่นเอง สิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปหาความยาวรอบรูป เราก็ต้องมาดูก่อนว่า กว้างยาวแต่ละด้านเนี่ยเท่าไหร่ เขาบอกว่าด้านยาว ยาวกว่า สอง เท่าของด้านกว้างอยู่ สาม คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าให้ด้านกว้างเป็น x นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง x บวก สาม อันนี้คือด้านยาวนะคะ อ่ะ ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยมีพื้นที่ หกสิบห้า นะคะ ก็จะได้แบบนี้ออกมา คูณกันนะคะ พื้นที่ หกสิบห้า ก็จะเป็น สอง x กำลังสอง บวก สาม x ลบ หกสิบห้า อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหลือ ศูนย์ เราก็จะมาแยกตัวประกอบนะคะ อ่า ทีนี้ลองแยกตัวประกอบทดอยู่นี่นะคะ สองคูณหนึ่งเนี่ยตัวหน้า หกสิบห้า มาจากอะไร ห้า คูณกับ ห้า หนึ่งเป็น ห้า คูณกับ สิบสาม นะคะ ถ้าเอา ห้า คูณสอง เนี่ย ก็จะเป็น สิบ หนึ่ง คู่กับ สิบสาม ก็จะได้ สิบสาม อ่ะ มีผลต่างกันอยู่ สาม นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ สอง x กับ x สอง คู่กับ ห้า นะคะ ไกลคูณไกล ต้องคู่กับ ห้า อยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้คูณใกล้ก็คือ สิบสาม อยู่ตรงนี้ พจน์กลางจะเป็นบวกใช่ไหมคะ พจน์กลางเป็นบวกดังนั้น บวกต้องอยู่หน้าตัวที่มากกว่าก็คือ สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นบวก สิบสาม ลบ ห้า ก็จะได้ค่า x ออกมานะคะ ก็จะเป็น x เท่ากับ ห้า แล้วก็ลบ สิบสาม ส่วน สอง เนื่องจากมันเป็นความยาวนะคะ เราก็จะเอาค่าที่มันเป็นบวกนั่น นั่นคือเราจะได้ค่าของ x เท่ากับ ห้า นะคะ เราก็จะแทนลงไป แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแทนลงไปนะคะ สองคูณห้า นะคะ เป็น สิบ บวก สาม ก็จะเท่ากับ สิบสาม เราก็จะหาความยาวรอบรูปนะคะ เอามาบวกกันทุกด้านเลยก็จะเป็น ห้า บวก ห้า บวก สิบสาม บวก สิบสาม นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบ บวกกับ ยี่สิบหก อันนี้ก็จะเป็น สามสิบหก นะคะ ความยาวก็จะเป็นรั้วที่เราใช้จะมีความยาวอยู่ สามสิบหก วานะคะ ต่อมาข้อ สิบเอ็ด นะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างอยู่ สาม ฟุต และเส้นทแยงมุมยาวกว่าด้านกว้างอยู่ เจ็ด ฟุต แล้วเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมนี้ยาวกี่ฟุตนะคะ เราจะต้องมาหาก่อนว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ เด็กๆดูนะคะ ตรงนี้คือด้านกว้างนะคะ ครูจะให้ด้านกว้างเป็น x ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างอยู่ สาม ก็จะเป็น x บวก สาม เส้นทแยงมุมตรงนี้ก็คือยาวกว่าด้านกว้างอยู่ เจ็ด ก็จะเป็น x บวก เจ็ด นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉาก เราจะหาด้านแต่ละด้านได้ยังไง ให้นักเรียนดูสามเหลี่ยมตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวครูวาดให้ดูก็จะเป็น x x บวก สาม แล้วก็ x บวก เจ็ด เราก็จะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาช่วยนะคะ ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยคือ c กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองนะคะ ทีนี้ก็จะแทนเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น x บวก เจ็ด ยกกำลังสอง a ของเราให้เป็น x ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองคือ x บวก สาม ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลัง สองคูณเจ็ดเป็น สิบสี่ ก็จะเป็น สิบสี่ x หลังยกกำลังสองคือ เจ็ด ยกกำลังสองคือ สี่สิบเก้า นะคะ อันนี้ก็ไว้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลัง สอง สาม เป็นหกนะคะ หก x บวกหลังยกกำลังสอง สาม ยกกำลังสองก็คือ เก้า นะคะ อ่าทีนี้เราก็จะมาดูอ่าตัวนี้ครูก็จะตัดทิ้งไปนะคะ เพราะว่าลบออกมันก็จะเหลือศูนย์อ่าฝั่งนี้นะคะ ยึดฝั่งนี้เป็นหลัก ก็จะเป็น x กำลังสองนะคะ บวก หก x บวก เก้า จะกำจัดฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นลบ สิบสี่ x ลบ สี่สิบเก้า ฝั่งนี้ก็จะเหลือศูนย์อ่ะ หก x ลบ สิบสี่ x เอาสัมประสิทธิ์มาลบกัน หกลบสิบสี่ก็จะเหลือลบแปดนะคะลบ แปด x ต่อไปเก้านะคะกับลบสี่สิบเก้าก็จะเหลือลบสี่สิบ ครูก็จะเขียนมันอีกไว้ฝั่งนี้นะคะ เท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้เรามาแยกตัวประกอบ ให้เราสังเกตดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยสี่สิบใช่ไหมคะก็จะหาอะไรคูณกันได้สี่สิบแล้วบวกลบกันได้แปด ห้าคูณแปดนะคะห้าคูณแปดเป็นสี่สิบนะคะ ก็จะมีอีกสี่คูณกับสิบนะคะ เอ่อสองคูณกับยี่สิบ หนึ่งคูณกับสี่สิบนะคะ จากที่เราดูแล้วเนี่ย มีหรือยังคะที่ห่างกันอยู่แปดนะคะ เหมือนจะไม่มีนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะใช้สูตรเข้ามาช่วยนะคะ สูตรก็คือ ตัวนี้นะคะ x จะเท่ากับลบ b บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะคะ สูตรตัวนี้ อ่ะก็จะแทนนะคะ a เราเป็นหนึ่งนะคะ b คือลบแปดแล้วก็ c คือลบสี่สิบ x ก็จะเท่ากับลบของลบ เอาใหม่ x ก็จะเท่ากับนะคะ ลบ b นะคะแทน b ลงไป บวกลบ b ยกกำลังสองนะคะ ลบสี่คูณ a คูณกับ c นะคะ ส่วนด้วย สอง เอ นะคะก็คือสองคูณอยู่กับหนึ่งก็จะเป็น ลบลบแปดก็จะเหลือแปดนะคะบวกลบ แปดยกกำลังลบแปดยกกำลังสองก็จะได้หกสิบสี่นะคะ ลบสี่คูณลบสี่สิบก็จะเป็นบวกหนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนด้วยสอง แปดนะคะบวกลบ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสองร้อย ยี่สิบสี่นะคะบวกกันนะคะ ส่วนด้วยสองนะคะ ครูก็จะดึงตัวนี้แยกนะคะเป็น แปดส่วนสองนะคะบวกลบ สองร้อยยี่สิบสี่นะคะส่วนด้วยสอง มันก็จะเป็น สี่นะคะ ตรงนี้ครูจะแยกข้างในออกมาก่อนนะคะเหมือนที่เราเคยแยกนะคะ ตอนเรียนม สามนะคะ สองร้อยยี่สิบสี่มาจาก สอง หนึ่งเป็นสอง สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สอง สี่นะคะ สอง ห้าเป็นสิบ สอง หก สิบสอง สอง สอง สี่ สอง แปด สิบหก สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สี่เป็น แปด อันนี้ก็จะเป็นสอง คูณกับ เจ็ดนะคะ ตัวประกอบของตัวนี้ ก็จะมี สอง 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 เจ็ด เราจะเอาสอง อ่า มีสองอยู่ห้าตัวใช่ไหมคะ แล้วก็มีเจ็ด ครูจะเขียนไว้ก่อน ตรงนี้จะเป็น สอง คูณกันอยู่ห้าตัวนะคะ แล้วก็คูณเจ็ด ส่วนด้วยสอง อ่า ทีนี้ตัวนี้นะคะ ถ้าซ้ำสองตัวดึงได้หนึ่งตัว ก็จะเป็นสี่บวกลบอยู่กับ ตัวนี้ครูจะดึงสองได้ตัวที่หนึ่ง สองได้ตัวที่สอง ดึงมาก็จะเป็นสี่ ข้างในก็จะเหลือ รูท สองคูณเจ็ด ครูก็จะเขียนเป็นสิบสี่ไว้เลยนะคะ ส่วนด้วยสองนะคะ ครูก็จะตัดเลยนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น เดี๋ยวเขียนขึ้นมาข้างบนนะคะ สี่บวกลบ สอง รูทสิบสี่ อ่ะ ถ้าสมมุติ เราจะเอาคำตอบมาซึ่งมันเป็นความยาวใช่ไหมคะ คำตอบตัวนี้จะมีสองคำตอบ ก็คือ สี่บวกสอง รูทสิบสี่ กับ สี่ลบสอง รูทสิบสี่ อ่ะ ความยาวเนี่ยก็คือห้ามติดลบใช่ไหมคะ แต่นักเรียนดูนะคะ รูทสิบสี่ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นรูทเก้า รูทเก้าถอดออกมาจะได้สาม แสดงว่ารูทสิบสี่ ยังไงก็ต้องมีค่ามากกว่าสามใช่ไหมคะ ซึ่งพอสมมติให้มันเป็นสามเนี่ย สามมาคูณกับสองที่อยู่ข้างหน้ามันก็เป็นหกแล้ว สี่ลบหกยังไงมันก็ต้องติดลบ ดังนั้นเราจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ เราจะตัดทิ้ง ค่าที่เราใช้ก็จะเป็นค่านี้ อันนี้คือค่าของ x นะคะ ทีนี้เราก็จะไปแทนนะคะ x ของเราเมื่อกี้เท่ากับ สี่บวกกับสอง รูทสิบสี่ นะคะ ตัวนี้ แล้ว ด้านยาวของเราก็จะต้องบวกเพิ่มไปอีกสาม ก็เอาสี่บวกกับสามก็จะเป็นเจ็ด บวกสอง รูทสิบสี่ ตัวเนี้ยคือความยาว แต่เราต้องเอาทุกด้านรวมกันเลย ความยาวรอบรูปนะคะ ก็จะเป็น ด้านเนี้ยเนี่ยมีสองด้านใช่ไหมคะเนี่ยครูก็จะเอาสองคูณเข้าไปเลยแทนการบวก ก็จะเป็นสี่บวก ตัวนี้นะคะ คูณเข้าไป แล้วก็บวกกับอีก ความยาว มีอยู่สองนะคะ ก็เอาสองคูณเข้าไปก่อน ก็จะเท่ากับ แจกแจงเข้าไป สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่รูทสิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ สอง สอง สี่ ก็จะเท่ากับนะคะ แปดบวกสิบสี่เป็น ยี่สิบสองนะคะ สี่รูทสิบสี่กับสี่รูทสิบสี่เอาเฉพาะสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามานะคะก็จะเป็น บวกแปดรูทสิบสี่นะคะ อันนี้ก็จะได้คำตอบออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ เราอยากได้นะคะเนี่ยตัวนี้เลย มาดูข้อต่อไปนะคะข้อสิบสอง รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมีพื้นที่หกร้อยตารางเซนติเมตรนะคะ ถ้าด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาวเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่ง แล้วเส้นรอบรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ยาวกี่เซนติเมตร วาดออกมาก่อนนะคะสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่าด้านหนึ่งเป็น x ด้านหนึ่งก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยของ x ตัวนี้ มีพื้นที่หกร้อยตารางเมตร พื้นที่ของสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ ฐานก็คือ x คูณกับสูงก็คือ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย x พื้นที่ของเราเท่ากับหกร้อยก็แทนค่าลงไปนะคะ ตัวนี้ ทีนี้ ก็จะแก้สมการนะคะ สองตัวนี้หารอยู่หนึ่งร้อยตัวนี้ก็หารอยู่นะคะจะ เอาไปคูณ คูณเราจะคูณสองร้อยตลอดนะคะ สองร้อยคูณตลอด ฝั่งนี้ก็จะหายไปนะคะก็จะเป็น x คูณกับ เจ็ดสิบห้า x นะคะก็จะเป็น สอง หกเป็นสิบสอง ได้เท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า x ยกกำลังสอง เจ็ดสิบห้า คูณอยู่ กำจัดโดยการหารออกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ การหารไม่จำเป็นต้องหารตั้งหาร เจ็ดสิบห้า เลยนะคะ ตัดค่อยๆตัดก็ได้ ตัด เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ก็คือห้าหารลงนะคะก็จะเป็น ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้านะคะตัวนี้ก็ ห้า สองเป็นสิบ ห้า สี่ ยี่สิบอ่าเราก็จะตัดต่อไปเรื่อยๆ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่เป็นยี่สิบ ห้า แปด เป็นสี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะเอาสามหารตลอดนะคะสาม หนึ่งเป็นสาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม หก สิบแปดนะคะได้หนึ่งพันหกร้อย อ่า หนึ่งพันหกร้อย เท่ากับ x ยกกำลังสอง อะไรนะคะ ยกกำลังสองเราได้ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ เนี่ยคูณกันสองตัวเหมือนกันเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย สิบหก มาจาก สี่ คูณอยู่กับ สี่ เลขศูนย์ก็แบ่งไปนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบ คูณ สี่สิบ ทำไมถึงใช้เฉพาะ สี่สิบ นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความยาว เราจะไม่ใช้ค่าที่ติดลบนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า x ของเราเท่ากับ สี่สิบ นะคะ แล้วตัวนี้เราก็จะแทนค่าลงไปก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ สี่สิบ ตัดได้ก็ตัดนะคะ สอง สอง เป็น สี่ สอง ห้า เป็น สิบ ห้า ห้า หนึ่ง เป็น ห้า นะคะ ก็ ห้า ห้า ยี่สิบห้า คูณกับ สอง ก็จะเป็น สามสิบ เราต้องการความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมมุมฉาก เรารู้แล้วว่าด้านนี้ยาว สี่สิบ ด้านนี้ยาว สามสิบ แต่เรายังไม่รู้ด้านนี้นะคะ เราก็จะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาช่วยนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้ให้เป็น c นะคะ ก็จะเป็น c ยกกำลังสองเท่ากับ สามสิบ ยกกำลังสองบวก สี่สิบ ยกกำลังสอง อันนี้ก็จะเป็น เก้าร้อย บวกกับ หนึ่งพันหกร้อย เท่ากับ สองพันห้าร้อย นะคะ ทีนี้ถ้าเป็น c เดียวนะคะ ยี่สิบห้า มาจาก ห้า คูณ ห้า นะคะ ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย ก็มาจาก ห้าสิบ คูณ ห้าสิบ ดังนั้น c ของเราก็จะเท่ากับ ห้าสิบ ความยาวรอบรูปนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบ บวก สามสิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ แปดสิบ บวก สี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เซนติเมตร อันนี้คือคำตอบสำหรับวันนี้นะคะ ก็พอเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ ให้สอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ